สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ ยี่สิบสอง นะครับพี่น้องกับสายด่วนจากแม่พะเยา นะครับผม เอฟ ซี ถามเขามาหลายครับ เลขวิ่งแม่พะเยานะครับเนาะกับสายด่วนแม่เพิ่นโทรมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมานะครับวิ่งเก้ากับศูนย์นะครับเนาะ กับของแม่พะเยานะครับเนาะแต่ว่าชุดจับคู่ครับเพิ่นจับศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดพี่น้อง นะครับจับคู่หลุดอยู่พี่น้องแต่ว่าเลขวิ่ง วิ่งเก้ากับศูนย์นะครับท่านผู้ชมเลขติดแม่ก็มาเจ็ด นะครับพี่น้องเอาสายด่วนมาแต่เช้าท่านผู้ชมครับแม่พะเยานะครับเนาะกลับมาฟังน้ำกันครับ <coughs> ว่าเลขวิ่ง จากพะเยาครับ งวดนี้จะเน้นจะเด่นตัวไหนเนาะครับผมครับมาแต่เช้าเลยครับท่านผู้ชมครับก็มี เอฟ ซี ถามมาหลายอยู่ครับผม สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าน้องพี่น้องครับ สายด่วนมาแต่เช้าครับท่านผู้ชมครับ แม่พะเยา นะครับพี่น้อง ครับถามเขามาหลายครับเลขวิ่งแม่พะเยามาหรือยังกับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมาแล้วพี่น้องครับแม่เพิ่นโทรมาแต่เช้า นะครับผมกับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับ <laughs> หมู่บ้านนะครับเนาะ ไป ซื้อเห็ดละโงกนะครับเพิ่นฝากถามเขามาหลายกับว่าบ่าวเฒ่าฝากซื้อแน่นะครับส่งบอนะครับบอได้ส่งเด้อครับท่านผู้ชมนะครับเนาะครับ เอ่อ เข้าเจ้าหา บ่ท่านพี่น้องคนสั่งหลายคนจองหลายเนาะครับท่านผู้ชมครับอยากให้ เอฟ ซี เพิ่นได้กินนี่กันครับผมเห็ดออกใหม่ๆเนาะพี่น้องครับแกงฮ้อนๆเนาะครับเนาะหวานแซ่บเนาะครับเนาะครับเห็ดละโงกบ้านเฮานะครับครับอาหารตามฤดูนะครับท่านผู้ชมครับก็เลยบอก <laughs> ถึง เอฟ ซี เพิ่นนะครับท่านผู้ชมครับเพิ่นอยากฝากสั่งนะครับเนาะครับท่านผู้ชม คนจองหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะครับ เพิ่นอยู่ทั้งไก่ทั้งไก่ส่งก็จะลำบากเนาะพี่น้องครับซัวจะไปฮอดครับอาจจะเละอาจจะหยังเนาะครับท่านผู้ชม เอาครับตอนนี้แม่พะเยาอยู่ในสายนะครับเนาะสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดียามเช้าครับผม เป็นไงครับสดชื่นไหมอากาศยามเช้าทางพะเยา
เจ้า เพราะว่า
ครับ
มืดครึ้ม
มืดครึ้มเลยแม่
เจ้า
อืมทางนี้อากาศ ปลอดโปร่งแดดจ้าแต่เช้าท่านผู้ชมครับ <laughs> ก็เลยหลุดหลุดม่านแสงซองครับแสงซองครับ
เมื่อวานฝนตก
แดด เมื่อวานฝนตกเลยแม่ ครับ
เจ้า
เลขวิ่งพะเยานะแม่เนาะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นอยู่นะให้เก้ากับศูนย์นะแม่เนาะ
เจ้า
หลักศูนย์
เจ้า
แม่ไปเลขติดแม่ห้าหกเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับก็เลยเป็นศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับผม ก็มี เอฟ ซี ถามถามถึงเยอะแม่งวดนี้เป็นไงได้มาหรือยัง
อ๋อ
ได้มา
ได้แล้วเจ้า
ได้มาแล้วนะแม่เนาะครับผม
เจ้า
แม่พะเยาท่านผู้ชม
อืม เลขวิ่ง ห้ากับสอง
อ่าเดี๋ยวนะแม่นะ ครับเลขวิ่งห้ากับสองครับ
เจ้า
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่ง ทับเจ็ดทับหกหกนะครับผม วิ่งใช่ไหมครับแม่
เจ้า
วิ่งห้ากับสองใช่ไหมครับ
เจ้า
วิ่งห้ากับสองครับผม
แล้วก็เลขติด
ครับ
อ่าศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปดครับผม
เจ้า
ครับ
แล้วเอ่อ จับคู่
จับคู่ครับ
ไอ้ห้าศูนย์
ครับห้าศูนย์ครับ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าแปด
ครับ
สองศูนย์
ครับ
สองเจ็ด
สองเจ็ดอีกแล้วนะแม่นะ
สองแปด
ครับผม
มาแบบนี้
<laughs> อาจะมาอีกไหมงวดนี้
แล้วก็ตัวกัน
ครับ
ตัวกัน ตัวกันสามตัว
ครับตัวกัน
อ่า ห้าสองแปด ลองดู
อ่า ให้ชุดสามตัวเลยใช่ไหมแม่
สามตัว ชุดสามตัว
ครับผม ตัวกันห้าสองแปดนะครับผม
เจ้า
มีชุดดับด้วยเลยแม่
เจ้า
ครับ
ดับ ดับล่างอย่างเดียว
ดับล่าง ครับ
อ่า ดับเจ็ด
ดับเจ็ด อ่า
อ่า
แต่ชุดของแม่
งวดที่สิบสี่
อ่างวดที่เท่าไหร่ครับ
สิบสี่ละ
งวดที่สิบสี่ดับเจ็ดล่าง
จ้ะ
ครับ แต่ชุดของแม่เนี่ยมีติดเจ็ดอยู่ห้าเจ็ดกับสองเจ็ดนะ ไปได้บนใช่ไหมแม่
เจ้า อันนี้ ได้บนเจ้า
มาได้บนแต่ถ้าล่างคือเจ็ดดับ
เออล่างนี่เจ็ดดับ
อ่า ครับ ของแม่จะให้
ดับ
คือแม่ส่งให้บ่าวเฒ่าทุกงวดนะพี่น้องครับ เลขดับนะครับดับอันนี้งวดที่เท่าไหร่นะแม่ดับงวดที่เท่าไหร่นะ
สี่
งวดที่สิบสี่เจ็ดดับล่างไปได้บนนะครับท่านผู้ชมเจ็ดดับล่าง นะครับแม่ วิ่งห้ากับสองเด่นตัวไหนแม่ห้ากับสองเนี่ย
ก็พอๆกันอ่ะ
อ่าเด่นเท่ากันท่านผู้ชมเป็นชุดบนล่าง นะครับ แต่เจ็ดเนี่ยดับล่างมาได้คือบนนะครับผม ตัวกันสามตัวคือแม่ให้ห้าสองแปดนะครับ ห้าสองแปดถ้าใครชอบสามตัว ชุดเน้นแม่เน้นเน้นชุดไหน
ที่ ที่แม่ชอบส่วนตัวก็คือ ไอ้ สองสองคู่ห้าแปดกับ สองแปด
ห้าแปดกับสองแปดท่านผู้ชม เน้นให้สองคู่นะครับเนาะครับ
นะ
แม่บอก ดับเจ็ด ล่าง ครับผมดับเจ็ดล่าง ไปได้ไปบนนะแม่นะเจ็ดไปได้บน
ไปได้บน
ไปได้บน ครับชุดที่แม่พะเยาเน้นก็คือห้าแปดกับสองแปด โอ้ครับ
อ่า ถ้าถ้าเจ็ดเจ็ดมาบนก็จะเป็น ห้า
ครับ
ห้าเจ็ดกับสองเจ็ด
อืม ถ้าเจ็ดมาบนก็จะเป็นห้าเจ็ดกับสองเจ็ด ครับ
อ่า
อืม ทานกาแฟตอนเช้ายังแม่
จ้ะ
ทานแล้วใช่ไหมครับ
ทานแล้ว
บ่าวเฒ่าเพิ่ง อาบน้ำนะครับเพิ่งแต่งตัวเสร็จท่านผู้ชมนะครับเช้าจะไม่ค่อยทานอะไร
อ๋อ
<laughs> เช้าจะไม่ค่อยทานอะไรแม่ผมนะครับเช้าจะไม่ค่อยทานอะไรก็จะไปทานตอนบ่ายๆครับ
แม่ตื่นตีสี่ก็จะกินกาแฟกับขนม
อ๋อ ครับ
สาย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 ค่อยกินข้าว
อืม อืม ทางเหนือนี่มีเห็ดบ้างไหมแม่เห็ดออกเหมือนทางอีสานไหม
มีมันมีไม่เยอะมีแต่เห็ดเห็ดเห็ดเถาะ
มีไม่เยอะ เห็ดเถาะใช่ไหมเห็ดเผาะครับผม <laughs> อ่าเอานะแม่นะ
อ่า เห็ดละโงกก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
ไม่ค่อยมีใช่ไหมทางโน้นครับ
แต่ทางนี้ถ้าเขาขายขายถูกอยู่
ครับผม แม่ วิ่งชุดเด่นงวดนี้ของแม่เนี่ยเด่นเด่นให้เลยใช่ไหมห้ากับสอง
นะ
เด่นให้เลยห้ากับสองท่านผู้ชมนะครับเนาะเลขติดของแม่พะเยานี่ก็มาทุกงวดนะพี่น้องกับงวดที่ผ่านมาเลขติดเจ็ดแม่ก็มาเลขเด่นศูนย์แม่ก็มาเลขวิ่งอ่ะเลขวิ่งมาทุกงวดนะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม เลขวิ่ง
แต่ จับคู่ไม่ถูกเนาะ
อ่าจับคู่เนี่ยแม่จับคู่ หลุดอยู่ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าหลักศูนย์แม่จับศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับมาสามศูนย์ ชุดของแม่นี่กลับตัวด้วยไหม
ก็กลับด้วยก็ดี
กันไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ตรงๆก็กันไว้หน่อยกลับตัวไว้ด้วย นะครับเป็นชุดบนล่างหกคู่เท่านั้นนะครับเจ็ดเนี่ย แม่แม่ว่าเจ็ดนี่ไม่มาหลักไม่มาล่างกลับไปได้บน
ไม่มาล่าง
ไปได้บนนะครับ
ไปได้บุ
ห้าเจ็ดสองเจ็ดนี่คือไปได้บน ครับ
เพราะเพราะเจ็ดนี่มันจะดับล่างสิบสี่งวดแล้ว
อ่า งวดนี้งวดที่สิบสี่ถ้าดับล่างของแม่พะเยานะครับท่านผู้ชม
อ่า
ครับ เอาแม่บ่าวบ่าวเท่าก็จะรบกวนเท่านี้แหละครับผม
จ้า
ครับแม่ขอบคุณครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับแม่สุขภาพแข็งแรงด้วยแม่เด้อนะครับ
จ้า
ไอ เอฟ ซีเฮงๆสวัสดีครับ
จ้า
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ <coughs> แม่พะเยาสายด่วนมาแต่เช้านะครับท่านผู้ชมครับเลขวิ่งแม่พะเยา เอฟ ซี ก็ถามมาหลายนะครับท่านผู้ชมครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมวิ่งนะครับ วิ่งห้ากับสองนะครับเนาะเด่นเท่ากันแม่บอกวิ่งห้ากับสองกับเลขติดมีศูนย์เจ็ดแปดนะครับท่านผู้ชมครับจับคู่ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด สองศูนย์ สองเจ็ด สองแปดครับกันให้สามตัวชุดกันสามตัวห้าสองแปดนะครับชุดกัน นะครับถ้าถ้าใครชอบบอกแม่บอกว่าถ้าสามตัวงวดนี้นะครับเนาะให้ชุดหนึ่งกับ ห้าสองแปดนะครับแม่บอกว่าเจ็ดดับล่างงวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่นะครับเจ็ดมาได้บนกับดับล่างนะครับผมตามสูตรของแม่ทั้งเหนือเพิ่นนะครับท่านผู้ชมครับนะครับก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาหลายเรื่องเห็ดละโงกเนาะท่านผู้ชมครับ ออกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่ากับพ่อนะครับท่านผู้ชมครับผมเอาครับขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับเนาะครับ มาแล้วนะครับผมแม่พะเยานะครับเอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ออกเดินทางคือเก่าครับไปตั้งแต่เช้านะครับเนาะจะวนกลับมากันตอนเย็นจังจะเข้าบ้านนะครับท่านผู้ชมครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ